ณลานกางเต็นท์สองใจ ที่นี่เลยค่ะ ริมธาราแคมปิ้ง เอ๊ะ จะกางในโซนป่าก็ชอบ จะกางติดริมลำธารก็ใช่ เพื่อนๆเลือกได้ตามอำเภอใจเลยค่ะ
นะครับ ไปชมพร้อมๆกัน ว่าจะถูกใจเพื่อนๆบ้างไหม
ไปทุกคนออกไปหาแรงบันดาลใจกันค่ะ ไป อ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็ง กราฟฟิตี้เต็มเลยค่ะ กราฟฟิตี้สองฝั่งเลย สวย แนวแนวถ่ายรูปชิคๆ ข้างหน้าก็เป็นอ่างเก็บน้ำ ภาพนี้ก็มี น่ารัก ชอบอันนี้สุดเลยค่ะ
เนี่ยบริเวณเนี้ยมันคือฝัดเวของอ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็งตรงเนี้ย แล้วเขาก็แบบว่ามีจิตรกรกราฟฟิตี้นะเต็มเลย โอ้โห
ก็สวยดีนะ
ก็มองว่าสวยก็สวยมองว่าสกปรกก็สกปรกแล้วแต่คนมองแต่ผมว่ามันก็โอเคนะ
เป็นศิลปะจ้า
เออ ก็ดูดี
นี่เลยค่ะ เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลย จากป้ายข้างหน้านะเพื่อนๆ ลงมาก็จะมีแบบเป็นหินดินแดงนิดๆหน่อยๆ แต่รถเก๋งเข้ามาได้ค่ะ
เรียบ
ใช่
เรียบอยู่
สายเขียวก็มีขายนะจ๊ะแถวนี้
แวะดื่มกันหน่อยไหมฮะ
<laughs>
Hey, I got something, something to say. I'm just so sick of hearing everyone complain. I know it's tough and I know there's pain, but hitting bottom is the only way to change. So I'll keep hustling, you keep struggling. Bitch, I'm humbling. Keep mumbling, I'll keep doubling. You keep bluffing, you've got nothing. I'll keep hustling.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วกับฟรีไทม์ยามว่าง วันนี้เราอยู่ที่นี่เลยค่ะ ริมธาราแคมป์ อยู่ที่สวนผึ้ง
สวนผึ้งราชบุรี
ราชบุรีค่ะ
บรรยากาศดีร่มรื่น แต่ว่าวันนี้ดีกว่าเดิมตรงที่ฝนยังไม่ตก
นะ <laughs> ปกติเดี๋ยวนี้เรามาทีไรฝนตกทุกที
<laughs> โอ้โหระเบิดเถิดเทิง
ที่นี่เขาดีนะ มันมี2โซน มีโซนป่ากับโซนติดลำธารเนาะ
แต่เราเลือกโซนป่า
เพราะว่ามันล่ม
มันร่มรื่น
คนกลางเยอะใช่แหละ
<laughs> โซนลำธารก็ดีแล้วแต่ชอบได้สองแบบเลย
จ้ะ เดี๋ยวเราพาไปดูทีละโซนกันเลยเนาะ
ไม่เลยครับ
ไปค่ะ นี่เลยค่ะ จุดกางเต็นท์โซนป่า นี่ เช็คเอาท์ตอนเที่ยงนะคะ
ป่าอะไรอะ ใต้ต้นกระปู
จ้า
ต้นอะไรนะ
ต้นตะกู้
ไม่ใช่ตะปู
ไม่ใช่ตะปู ต้นตะกู้ แล้วก็มีต้น นี่ต้นอะไรนะ
ต้นสน
ต้นสน
อืม
ด้วย ที่นี่ลมดีมากเลยนะเพื่อนๆ ลมเย็นทั้งวัน เราเลือกที่จะกางในโซนป่านะเพื่อนๆ
อืม
เพราะว่ามันร่มเนาะ
อืมฮึ
นี่ส่วน เต็นท์เพื่อนข้างๆ หลับไปแล้วค่ะ <laughs> อากาศมันดี เย็นลมพัด
อืม
แล้วก็ไม่ร้อนเพราะอยู่ใต้ร่มเงา
ไปเงาไม้ต้นไม้อะ
ต้นไม้ หลับไปแล้วจ้ะ
อืม
โอเค ไปค่ะ เลี้ยวซ้ายเข้ามาปุ๊บ ขับตรงเข้ามาเลยค่ะ นี่ ข้างหน้าเลยจะเป็นจุดลงทะเบียน แล้วก็จอดรถได้ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวา
อืม
ยังไงก็หลบๆกันหน่อยละกันนะคะ จุดลงทะเบียนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูซิว่าข้างในเขามีอะไรขายบ้าง
<laughs> ลงทะเบียนด้วยและขาดเหลืออะไรก็มาเติมที่นี่ได้เลย
<laughs> ใช่ใช่ ไป นี่ทางลงนะ มีเจ๊เล็กอาหารตามสั่ง หน้าหาดโซนน้ำเขายาวมากเลยนะ ถือว่าเทควิวได้ทุกเต็นท์เลยค่ะ เปียกไปครึ่งตูดแล้วค่ะ น้ำไม่ค่อยเย็นมากแต่สบาย เนาะ แม่ บรรยากาศเขาดีจริงๆค่ะสำหรับโซนติดลำธารข้อดีของโซนติดลำธารก็คือมันจะติดลำธารนั่นแหละค่ะ <laughs> เล่นน้ำได้เลยแต่ว่า ข้อเสียก็คือมันก็อาจจะไม่ได้มีหญ้านะคะ แต่ว่าในโซนป่านั้นก็จะพอมีหญ้าอยู่บ้างแล้วก็ร่มโซนติดลำธารก็ร่มเหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่าแค่ไม่มีพื้นหญ้า <laughs> พื้นหญ้าน้อยก็เท่านั้นเองค่ะ ไอ้หมาเจ้าถิ่นหมาเจ้าถิ่น สำหรับใครที่จะมากางเต็นท์ติดโซนริมลำธารนะก็อย่างที่บอกก็คือว่าพื้นเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีหญ้าเนาะแล้วก็ส่วนปลั๊กไฟเนี่ยเขาจะมีให้อยู่ห่างจากที่เราจะกางเนี่ยถ้าจะไปกางริมสุดด้านหน้าเนี่ยต้องสายค่อนข้างต้องยาวมากเลยนะ
อย่างน้อยๆ20 เมตร 20 เมตร20
20 เมตร
เมตรนี่ได้ใช้แน่
อ่าฮะเพราะจะวายสายค่อนข้างไกลเลยทีเดียว อือหือ
ๆเนี่ยครับ ป๊าบนู
เห็นไหมนู่นเลย
่
แล้วก็จุดสิ้นสุดของเขตลานเนี่ยน่าจะเป็นตรง รั้วไม้ตรงนู้น
อ่ะ
ที่เหลือก็จะเป็นบ้านอื่นและ
ครับ
ค่ะ ข้างบนตรงนี้ก็กางได้นะเพื่อนๆเป็นอีก step หนึ่งข้างบน ก็ take view ริมลำธารได้เหมือนกัน เราจะไปดูห้องน้ำตรงโซนจุดนี้กัน
อืม
ว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ
มันมีห้องน้ำนี่มันมี2 จุดที่เนี่ย
ใช่มี 2จุด
ด้านบนกับด้านล่าง
ด้านล่างคือติดลำธาร
จุดที่หนึ่งนี่ตรงนี้เรียกเราเรียกว่าจุดที่สองแล้วกัน
ใช่จุดที่2คืออยู่ในต้นตะกู้
อ่า
จ้ะ ระหว่างทางนี่ก็จะมี นอกจากต้นตะกูแล้วจะมี
ต้นทุเรียน
ทุเรียน แต่ว่าเหมือนมันออกไปแล้วรอบที่แล้ว
อืม
อันนี้เราก็เลยไม่ค่อยเห็นลูกเท่าไหร่ ห้องน้ำจุดที่2เนี่ยมันจะมีฝั่งชาย2ห้องแล้วก็ฝั่งหญิง2ห้องเนาะ
อืม
ก็คือจะมีฝักบัวในตัวแต่ว่าสำหรับ ห้องส้วมเนี่ยมันจะมีทั้งชักโครก นั่งราบเนาะ
อืม
แล้วก็อีกแบบหนึ่งคือนั่งยอง
นั่งยอง
จ้ะ
อย่างละหนึ่ง
อย่างละหนึ่งหรือว่าใครสะดวกตักอาบก็ตักได้
ตักได้มีโอ่งให้
เนาะมีโอ่งแล้วก็มีถังขยะให้ด้านใน
อืม
แต่ว่าความกว้างของห้องน้ำเนี่ยภายในมันอาจจะไม่ได้กว้างมากแต่ว่าก็ใช้งานได้
ไม่กว้างเท่าไหร่ อืม
ก็สะอาดดีจ้ะ ส่วนโถปัสสาวะชายจะอยู่ด้านข้างค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องน้ำจุดที่1โซนติดลำธารกันค่ะ
ไป
ไปเลยค่ะ
โอเคครับ
ถึงแล้วค่ะ ห้องน้ำโซนติดลำธาร ห้องน้ำนะ เยอะมากเลยเพื่อนๆ ก็ข้างหน้าก็จะมีรองเท้าแตะให้เปลี่ยนเหมือนเดิม แล้วก็ห้องน้ำจะเยอะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเป็นฝักบัวหมดเลย อาบได้สะใจมากๆ ไม่ต้องแย่งกัน ไม่ต้องยืนรอเลยจ้า แล้วก็ข้างๆกันก็จะเป็นจุดล้างจาน ก็คือถัดจากห้องน้ำชายไปก็สุดเขตลานแล้วค่ะ นี่บรรยากาศ อ้าว พี่โต้ง นั่งพักแป๊บ <laughs> ได้มาแล้วค่ะ โรตีเนยนม น้ำตาลด้วย
แบบดุเดือด
<laughs>
อือหือ
ขอวันหนึ่ง
ชิมหน่อย
นี่เขามาขายถึงลานเลยนะคะ
พรุ่งนี้ค่อยลด
รู้สึกว่าจะ
<laughs>
ถ้าเป็นธรรมดาจะแผ่นละ10 บาท
อืม
แต่เขากรอบมากเลยนะตอนเขาหั่น
อืม กรอบแบบแวบเลย เยี่ยม อืมชาบู ชาบูน้ำดำครับ แล้วก็อันนี้ หมูย่างยากินิกุมื้อเย็นเราวันนี้ บรรยากาศในป่าโล่งๆเลยฮะ
ตอนนี้ก็อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 26 องศา
26 องศา
ชิลๆ แล้วก็ที่สำคัญแมลงไม่มีด้วย
อืม
เช้านี้อากาศดีมากค่ะทุกคน 24.7 ตอน 7 โมงกว่า โห จะบอกว่าเมื่อคืนนอนหนาวด้วยแหละ พอดีเราเปิดเต็นท์หมดเลย ห่มผ้าบางด้วย แหม่แต่ก็เย็นๆสบายดีค่ะ เดี๋ยวว่าตอนเช้านี้เราคงไม่ทำกับข้าวกินนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคงมีแค่การชงกาแฟอย่างเดียว เดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนเก็บเต็นท์เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูอีกครั้งค่ะ โอ้ยเก็บเต็นท์แล้วเหนื่อย อาบน้ำเสร็จเย็นสบายเลยค่ะ
<laughs> อืม
ตอนนี้ก็เดี๋ยวว่าจะกลับแล้วแหละ ก็เลยว่าจะมาสรุปลานนิดนึง
อ่า ใช่
ก็คือลานอย่างที่ว่าเนอะ มีทั้งติดโซนป่าแล้วก็โซน ลำธาร แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกเลยเนาะ แต่ว่า โซนตรงป่าเนี่ยก็จะร่มทั้งวันเลย
ร่มทั้งวันแบบนี้
ร่มทั้งวันเนาะ ก็ดูมุมดูแสงดูแดด
ดูแสงเอา
อ่าฮะแล้วก็ลมดีมากด้วย
ครับ ใช่
ใช่ ลมดีมาก ส่วนด้านล่างตรงลำธารก็ร่มเหมือนกันนะ แต่ว่าแค่ตรงพื้นมันอาจจะแบบว่าไม่ได้เป็นหญ้า
ไม่มีหญ้า
น้ำเล่นได้เลยไม่ลึก เนาะ
น้ำใสไหลเย็น
น้ำใสเลย ส่วนห้องน้ำก็โอเคนะถึงจะเล็กไปหน่อยแต่ว่าก็ได้อาบได้
แต่ติดข้างบนตอนนี้น้ำข้างบนไม่ค่อยแรง
น้ำก็ แต่พี่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะติดปั๊มเพิ่ม
ใช่กำลังหาคนติดอยู่ปั๊มซื้อมาแล้ว
แล้วก็ถ้าสมมุติเพื่อนๆแบบ มาแต่ตัวไม่มีเต็นท์แล้วก็มาเช่าที่นี่ได้อันนี้ที่เราเห็นชุดเนี้ย
ใช่ อือฮึ
เนาะมีทั้งโต๊ะ1ตัวเก้าอี้2ตัวแล้วก็มีโคมไฟให้
รวมทั้งเต็นท์
รวมทั้งเต็นท์เป็นแผ่นรองนอนก็เต็นท์ที่เขาให้จะเป็นเต็นท์กระโจมเดียวดีเนาะ
แผ่นรองนอน เดียวดี สวยเลยแหละ
สวยเลยเข้าชุดเลยแหละราคา2ท่าน1เต็นท์อยู่ที่
1,000
1,000 บาทก็คือ
รวมค่าเข้าแล้ว
รวมค่าเข้าแล้วด้วย
อืม
ถือว่าพอมากๆแล้วก็ได้เต็นท์สวยด้วยนะ
ถ่ายรูปสวยเลย ริมธาราแคมปิ้งที่นี่ค่าเข้า150 บาทต่อท่านครับก็สมราคา
อ๋อสัญญาณ AIS ดีเยี่ยมเลย
ใช้ได้ดีแต่ว่าไม่เต็มนะแต่ว่าใช้ได้แต่ว่า True นี่ 3G แล้วก็แบบมามาหายหาย
แล้วก็มีสัญญาณ Wi-Fi ให้ด้วย
อ๋อ Wi-Fi ที่นี่ดี
ก็สำหรับฟรีไทม์ยามว่างฝากเพื่อนๆติดตามในทริปหน้าด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ